โย สวัสดีครับ อยู่กับชาไม่ยินแม่ แม่ร้านอาหารซูชินะ แต่เห็นในแบบนี้คือพี่ก็หาแมพพักผ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแมปสุดท้ายพี่จะทำแล้วเพราะว่า แบบแมพผมมันก็หายากแหละ แบบนี้จะเล่นกับแมปซูชิกินนะครับผมก็คนที่ชอบกินซูชิแหละ นี่ครับนี่อ้อนรับซื้อโอ้ดีจังเลยครับ นี่เขาผู้ชายเขาทำดีมากครับ นั่งไหนได้ อันนี้ผมเล่นสวีนะไม่ผมเล่นสวีนะครับ เพราะว่า ถ้าแบบคนอื่นมันจะแหลกมากเลยอ่ะใช่ครับไม่ได้คนอื่นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือมันมีนี่นะครับ นี่คือเอาไว้อ่ะผสมครับฉันก็ใช้ไอ้ข้างบนเหมือนเป็นเหรียญตาของที่ซูชิที่เอาก็คือก็แค่กินซูชิเฉยครับแล้วก็เหมือนกันนะนี่ก็เหมือนแค่ อันนี้ก็ใช้100 บาทครับ แค่เอาจากอุตาเฉยๆครับ แต่ผมรู้สึกว่าอยากกินแล้วว่ะมันกินทุกคน เลือกวันนี้ได้นะครับ หรือจะเลือกนี้ก็ได้ แต่ผมเป็นคนที่ว่า คือช่วงนี้นี่มันจริงๆแล้วช่วงนี้นี่มันลดราคานะเว้ย ไม่ราคาแบบปานกลางไอ้ว่าอันนี้คือราคาแล้วแพงมากเลยอ่ะ พี่กินนะ ว่าพี่ซื้อนี่แหละพี่จะกินก็คือชาเขียวสักหน่อยเอาพี่อัน ชาเขียวก็ไม่เห็นใช่ชาเขียวใช่ แล้วก่อนนะนี่ครับแล้วก็นี่มันเรียกว่าไงนะไม่รู้สิจะไม่ออกแล้วว่าเรียกว่าไง นี่ของบอกผมเมื่อก่อนก่อนจริงก็เคยกินแหละว่ามันก็ไม่มีกินเพราะว่ามันก็แพงเกินแต่ก็อร่อยนะหากินได้ ปลาหมึกอะไรก็ได้ อันที่มันมีแบบเนื้อแบบมีมือ นี่แหละอันนี้ผมเคยกินนะรสชาติก็พอไหวมั้ง เฮ้ยว่าถ้าจะกินของฟรีก็มีนะครับนี่ของฟรีง่ายๆมากินอย่างนี้ได้ครับหรืออันนี้ก็ได้เมนูอื่นก็มีนะครับมันก็ได้มาแล้วนี่อันนี้ผมอุตส่าห์ฟาร์มมาเนี่ย ก็พิเศษแล้วก็นี่แหละมีเวลาจำกัดไปหาได้นะเฮ้ย มีเวลาจำกัดคือน้ำแข็งใสโอเคเวลากินแล้วผมจะเวลากินแล้ว อันแรกคือเอ็นโฟวะไม่ดูสิไม่เหมือนนะเว้ย บอกยังไงคือเอ็นโฟวะ ชาเขียว เดี๋ยวพี่จะบอกเรื่องทานของญี่ปุ่นด้วยว่า นี่ญี่ปุ่นเนี่ยคือพี่ไม่รู้ว่าอาหารของญี่ปุ่นมันจะน่ากินแค่ไหนก็ชิมนะครับ ไอ้สิ่งที่บอกคือจริงอาซาบิไอ้สีเขียวที่พี่กินเนี่ย จริงแล้วอันเนี้ยมัน ไม่เหมือนคนไทยเว้ยมันจริงแล้วอันเนี้ยของคนไทยมามันเป็นของยังไงนะเป็นของที่ไม่แท้ ถ้าของแท้ของญี่ปุ่นจริงเขามันจะไม่เผ็ด พี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันไม่เผ็ด ไอ้พี่เคยกินไม่ก็ไม่เคยกินอ่ะพี่เคยกินไอ้ของไทยอ่ะ พี่ยังกินแล้วหูชาแบบไม่หยุดเลยแล้วปากชาแล้วนะ กินแล้วโหย เออทุกคนครับผมนะว่าขอหนังคืนนะว่าเอาอะไรก็ได้ที่มันจะเป็นคือมาม่าหรือขนมก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเห็นแบบนี้คุณอาจจะเหี่ยวก็ได้ ผมเหี่ยวไหมก็ไม่เหี่ยวผมกินข้าวมาแล้ว กินก่อนนะกินนี่ชาเขียวจริงๆผมไม่เคยกินชาเขียวเท่าไหร่นะ ไม่เคยกินเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ผมกินแต่ชาเย็น โอเคกินแล้วนี่ เอามาหมึกเขา กินมาหมึกมันก็กินอะ กินอะไรวะกินเหมือนกินเลยอะสีก็กรอบอะเหมือนมากเลย งอมถ้าผมกินเสร็จผมจะพาไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวดแล้วมาแค่มันแค่โชว์แมทที่มันน่าเล่นมากน่าเล่นมากจริงเนี่ย นี่ด้วยครับนี่อาซาบิ ไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนของญี่ปุ่นนะ แล้วก็นี่ออกด้วยงำอันนี้ก็ข้าวปั้น ข้าวปั้น ข้าวปั้นใช่ อุ่นจังเลย ด้วยนี่ อากิโอโน ยากิโนไม่ยากิโอนิกิริใช่ไหม ถ้าคนเอาพี่ขออภัยด้วยนะครับ ด้วยนะครับใส่นี่ชุโยะแล้วไงวะ แต่ใช่เถอะผมก็เรียกไปก็เรียกไม่ออกแล้วว่าเรียกว่าไง นี่ใส่จิ้มจิ้มจิ้มชูโยะใช่ชูโยะใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง นี่ด้วยใส่บีบด้วยอร่อยเลย งอม งอมแล้วจบด้วยน้ำส้มไปหนึ่งแก้ว เอาอีกก็ได้ เดี๋ยวเอาส่วนก็ได้เทหน่อย เอ้ยไปกินออกเลย นี่ถ้าเรากินมันจะพลังน้ำนี่ด้วย เพราะมันจะแพงแหละ กินอ่อนแล้วครับ อันนี้คือเนื้อปลาหมึกครับมันไม่ใช่หมึก มันเป็นเนื้อปลาหมึก ไม่รู้สาระคืออะไรเอาไปก็ขอเอาไปจกของหวาน นี่ก่อนเลยกินน้ำก่อน ชาเขียวจริงมันก็มีประโยชน์เยอะนะ ไอ้ไม่บอกแล้วไปซื้อเองเว้ยผมขี้เกียจจะพูดแล้ว ดีขึ้นละ สักหน่อยโอเคดีขึ้นละมา จม งอม งอม อันนี้ไม่รู้ว่านี่คืออะไร ไอเราชิมดูก็อาจจะอร่อยก็ได้ กินเสร็จแล้ว โอเคดีขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นชั้นที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ นี่เชิญเพื่อนใครก็ได้เอานั้นบอกแล้วเนี่ยหาเล่นกับเพื่อนเยอะๆนะครับ สองคนก็พอแล้ว อันนี้ก็คือชั้นบนมีด้วยนะครับ นี่แล้วนี่ก็ห้องน้ำ อันนี้ไม่รู้ว่าห้องน้ำไหนคือห้องหญิงหรือชาย ก็ขโมยเดี๋ยว เจอหญิงก็ซวยอ่ะ เจอชายก็เกย์อ่ะ ทำไมข้างบนนะข้างบนนี่จะเข้าได้คือแต่คนที่ เข้าร่วมเท่านั้นจะเข้าได้แต่ผมเข้าร่วมแล้วผมนี่โคตรชอบเลยอ่ะ นี่ครับคนเบียวโคตรสวยสวยมากนะครับ เฮ้ย ดีจังเลยว่า โอเคไม่นั่นอ๋อแล้วข้างล่างก็มีอะไรเยอะมากเลยพาไปดูนะครับ จริงๆมันอาจจะอื่นเล่นไปหน่อยนะครับมันจะมีอะไรแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็อะไรนะผลไม้หวานใช่ ผมขอเป็นสตรอเบอรี่นะ ดีจังเลยงาม อันนี้สีอังนะครับสีอัง แล้วก็นี่ด้วย ยากินโทริ อันนี้ภาษาของนี่คือนี่ภาษาของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเขาเขียนให้อ่านได้ ยูอะ ยากิโอะ อ่านได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร อะไรนะมันไม่ได้ไปซักก่อนก็ได้ นี่ฮะนี่ชุดเสื้อผ้า เดี๋ยวผมมีอังเสือแล้วอ่ะนี่ก็นะครับนี่ มีสวยๆครับนั่งกินในซากุระก็ได้โคตรเจ๋ง และที่ต่อไปที่ผมจะไปดูเป็นสองที่ครับ นี่อาจจะเป็นที่สุดท้ายแล้วครับอุ้ยเช้าแล้วเหรอ อันนี้กี่โมงนะอันนี้ วันพุธสิงหาคมวันที่13ดีจัง นี่ก็คือร้านซื้อน้ำหรือทิ้งก็ได้ไม่ทิ้งก่อนกินก่อน ซื้อได้นะครับ ดูอะไรเยอะเลย ผมซื้อนี่ก็ได้ แอบของกินน่ารักนะครับน่ากินแบบน่ากินมาก อยากให้มีผู้หญิงมากันด้วยกันจังเลย อย่ามาแทงปากผมเนาะ นี่อะไรผมไม่เคยเห็นนะอ๋อไม่ใช่จำได้แล้วมันเป็นโรแลน ดอนแลนนะครับลมแรง อ่านจุดบอกขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมไม่อยากนอนที่นี่อ่ะ ผมแค่มาหากินเฉยๆนี่ก็เป็นกาแฟนะครับอันนี้ก็ไม่อันนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าเขายังไม่สร้างเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้นี่โอเกียวหรือ คาชิมะหรือเปล่าวะ นี่ก็เป็นคาปูชิโน่นะ น้อยยาชาคิวว้าวน้ำอะไรบ้าง อ๋อโคลาใช่ผมเลือกโคลาเสร็จแล้วครับนี่น้ำผมชอบเสร็จแล้ว แล้วที่มันมีเบสซี่อ่ะ มีแฟงอาร์ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ผมจะมาหาเรื่องอันท้ายนะ นี่คือท้ายที่ผมจะบอกให้นะ นี่ปาเป้า เอาเฮ้ย กดยังไงวะ เอาเปิดมาได้ เอาเปิดมาไม่ได้เลย โอ้ มือหนึ่งเสร็จแล้ว นี่ เอาเฮ้ย นี่ เอาไม่โดน โดนเข้าเป้า โดน 15 โคตรเยอะ เอ้ย 19 19 19 19 ไม่ได้เจ็บอ่ะ โอ้ ไม่ได้ ไม่ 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 เฮ้ย 20 โอ้ ได้ 18 นี่ได้ 18 เฉย อะไร เรื่องอะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมก็เข้าใจแล้ว คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ ถ้าคลิปนี้คุณชอบแมตช์นี้มากเลยที่ชอบมากินกับผมในแมตช์นี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันช่างเจ๋งมาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แมตช์นี้ด้วยนะครับ แมตช์นี้โคตรดี คลิปนี้ คลิปหน้าก็ลาก่อนนะครับ ไม่รู้คลิปหน้าจะให้ทำอะไรบ้าง อาจจะไม่ใช่เกมนี้ก็ได้ หรือเป็นเกมอื่นที่อาจจะน่ากลัวบ้างแหละ ในคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะ